การได้ทำงานกับญาญ่าเป็นไงบ้าง
ไม่มีในสคริปต์นะ
<laughs>
ตอบดีตอบดี
อันนี้
โอ้โห
ตอบดีตอบดี
เห็น passion ขนาดนี้แล้วเลยอยากจะถาม
หมาเด็ก
คือ
เขินไหมเขินไหมหมาเด็ก
อะหมาเด็กอะ หมาเด็กอะ
ไม่ อ่า
<laughs>
เอาจริงๆมันเหมือนความฝันเลยครับเพราะท้ายสุดแล้วริวเคยบอกพี่ดิวครับว่าแบบให้ริวไปเดินผ่านกล้องข้างหลังที่พี่ย่าพี่แบร์เล่นด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบวันหนึ่งมีชื่อให้ริวไป
อะไรก็ได้
cast ครับแล้ววันที่ริวไป cast เขาบอกว่าเล่นกับพี่ยาย่าเงี้ยริวก็เลยแบบแล้วพอริวได้ริวแบบ
อ่าฮะมัน complete เนาะ
คือริวชอบทั้งพี่แบร์พี่ย่าครับแล้ววันหนึ่งที่เราได้ทำงานกับเขามัน แบบเหมือนฝันไปเลยครับแต่ตอนที่ริวแบบได้เข้าไปอยู่ในบทสลัดอะไรเงี้ยคือความเขินในเรื่องอะความเขินทุกอย่างมันคือจากตัวละครที่เขาเขียนมาแต่ก็
แล้วก็ของจริง
<laughs> มันไม่ใช่
แต่ก็มีเขินจริงเหรอ
มันก็
เขินจริงเขินจริง
มันเอ้ยมันอะไรนะพูดยังไงให้มันดูแบบ
ไม่เราก็ปลื้มเขา
ไม่แต่ริวบอกพี่ยาริวขออนุญาตพี่ยาครับแบบริวลืมความเป็นแบบว่าแบบแฟนคลับได้เลยริวตั้งใจทำงานในฐานะบทจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่ริวปิดตัวละครริวอะครับริวก็บอกพี่ยาว่าแบบว่าแบบปิดกล้องแล้วแบบยังไงแบบว่าริวขอบคุณนะครับแล้วก็ยังไงริวก็ขออนุญาตเป็นแบบแฟนคลับพี่ยาต่อไปนะค
เออ
โถเอ็นดู
รับอะไรเงี้ย ใช่ใช่ครับ
พี่ยาว่าไงบ้างคะ
พี่ยาก็รับรู้ครับ
<laughs> รับเรื่องพี่ยารับเรื่อง
รับเรื่องครับแบบก็ครับโกเกรงใจพี่ยามากแบบครับครับเกรงใจครับ
Switch Podcast.